เชื่อผมครับนี่แหละ
อะไร
เราทำเอฟเฟกต์เราก็ต้องล้างเอฟเฟกต์ด้วย
นี่คืออะไร อ๋อล้างแอป
หลับตาไว้นะลูก
อ่ะหนึ่งสองสาม
ไฟหลับตาไว้
อุ๊ย พี่ปุ๋มดีๆ
เบาไฟปะ เดี๋ยวเอาใครช่วย
I've always liked to play with fire. แค่ที่พักพิงยามเธอเหงา ไม่มีคำว่าเราต่อให้รักเธอเท่าไร ใจมันล้ำเส้นเกินไปเกินเพียงเกินสุดท้าย ก็กลายเป็นฉันที่แพ้ให้ความใกล้ชิดสุดท้าย ไม่เคยจะยั้งหัวใจได้เลยสักนิดยังไงก็ต้องหวั่นไหว ทุกครั้งที่สบตาเธอ
ครับต่อไปนะครับ
แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยสมาร์ทโฟนเครื่องเดียว กิ้งกั้งเปิดโอ้โหดูได้ทุกอย่าง รับชมได้ทุกอย่างแม้กระทั่งแปลภาษา ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เจอกันนั่นเองนะครับ ซึ่ง 4 เรื่อง ครับรอสักครู่นะฮะ เพราะว่ากำหนดการขึ้นคิวของศิลปินเนี่ยอยู่ที่ประมาณ3 ทุ่มครึ่งนะฮะ รอได้ใช่ไหมฮะ อ๋อโอเค ศิลปินไม่รีบกลับบ้านใช่ไหมฮะ โอเคครับ
และขอเชิญมิสเตอร์คิมขึ้นมาด้วยนะฮะ
네, 토미는 도문디를 태국 최고 BL 회사로 만들어준 2020년 작품 YRU의 배우입니다. 2021년에는 최초의 한태 합작 드라마 피치 오브 타임의 주인공이기도 합니다. 이번에 Domundi 배우들 서울 투어에 함께 하게 됐습니다. 100만 명 이상의 팔로워가 있는 태국의 BL 원조 배우 토미가 한국 언론에 이렇게 공식 노출되는 것은 처음이라서 우리 기자분들께서 멋진 사진 남겨주시면 우리 팬분들의 성원이 굉장히 뜨거울 것 같습니다. 네, 마찬가지로 우리 누뉴 차와린 관련해서 간략하게 설명을 좀 드리도록 하겠습니다. 지프룩과 함께 Cutie Pie 시리즈의 주연을 맡은 누뉴 차와린입니다. 누뉴 차와린은 귀여운 외모와 몰입도를 높여주는 뛰어난 연기력뿐만 아니라 중국에서 앨범을 발매할 정도로 실력 있는 가창력의 소유자입니다. 태국, 한국, 일본뿐 아니라 특히 중국에서 굉장한 인기를 누리고 있고요. 수많은 광고 러브콜을 받고 있습니다. 먼저 ZeePruk 포토타임 진행하도록 하겠습니다. 네, 카메라 하나하나 눈을 마주쳐 주시고요. 우리 기자님들께서 사진을 찍는 동안 우리 ZeePruk 배우에 대해서 간략하게 설명을 드리겠습니다. 지프룩은 태국을 대표하는 배우로서 SNS 팔로워가 현재 342만 명가량 되는 태국의 스타입니다. 2020년 화제작 YRU로 폭발적인 인기를 얻은 뒤 2022년 큐티파이의 제1주인공으로 차세대 태국 국민 스타로 각광받고 있습니다. 이후에 인기에 힘입어 태국, 한국, 일본 등 지난 한 해 활발하게 활동하면서 팬미팅을 할 때마다 전석 매진 행렬을 잇고 있고 하트? <laughs> 하트 네, 부탁드리도록 하겠습니다. 볼하트 빠질 수 없죠.
네, 작품에서도 마찬가지지만 이렇게 현실에서도 아주 뛰어난 케미를 보여주고 있는 지누뉴 커플. 네, 포즈도 함께 맞춰서 촬영을 진행하고 있습니다. 네, BL 배우들은 이렇게 닉네임으로 커플명이 많이 형성이 되어 있습니다. 우리 지누뉴 커플만 해도 SNS 도합 1000만 명 이상의 팔로워가 있습니다. 오늘 기자회견 현장에 시작도 하기 전에 이미 트위터에서 지금 실시간 1위가 됐다고 합니다. 네, 우리 지누뉴 커플도 기사 잘 부탁드리도록 하겠습니다. 자, 이제 마지막으로 Domundi 대표 배우분들, 우리 ZeePruk, NuNew
แม่ ปังๆนะ
เร็ว ครับเร็วๆนิว
รถติดเนี่ย
บ๊ายบายไปด้วย
วันนี้เลยเหรอ ต้องดูว่ามันสวยหรือเปล่า
เฮ้ยทำไมทำหน้า ได้เงี้ยเลยนะ
กินได้ทุกอย่างเหมือนกัน
ซูมเลย
Cause I know what you like, boy. You're my chemical like boy. 내 지난 날들은 눈 뜨면 있는 꿈. High boy 너무 원해. High boy 내게 전해. We can go high. 말해봐 yeah 누가 봐. Take him to the sky. You know I have you boy yeah.
นิวนิว เงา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 พี่ซี เงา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 
Please don't you go. I'll be alone. Wait until the morning. I'll hold you close. Please don't you go. I'll be alone. Wait until
โอ้ย หนูเอาออกสิหนูช้อนออก โอ้โหสะอาดช้อนสะอาด
มันเลอะปัง
เอาไม่ต้องกินอีกอะ
ไปแล้วไปแล้ว เราลืมฝากทะเบียนไปให้เขาหรือเปล่า
ล่องเรือเป็นไงบ้างคะ
หนาวมากเลยครับ
สวยมากครับ
แต่ว่าสวยมากเลย
ใช่
อะไรสวยอุ้ย
สาหร่ายครับผม
สาลายสวย
เคยเห็นว่า สาหร่ายแบบเขาเรียกว่าอะไรอยู่กลางทะเลเลยครับผมเต็มมาก แล้วก็บินโดรนแล้วแบบภาพสวยมาก
สนุกไหมโอ้ยวันนี้วิวสวยมาก
วิวสวยมาก ดีที่อากาศไม่เย็นมากครับผมเพราะว่าลมแบบเย็นมากแล้วก็
ตกลงเย็นหรือไม่เย็น
เย็น <laughs> ตกลงเย็นเย็น แล้วก็เลยแบบว่าไปนั่งนอนตรงเขาเรียกว่าอะไร
ตรงแบบในห้องในเรือ
ที่นอนในเรือครับสบายมาก
สบายมาก
วิวดีมากใช่
สรุปว่าได้ไปดูสาหร่ายหรือได้ไปนอน
ไปนอน
ไปนอนก่อน
ไปนอนดูสาหร่าย
ไปนอนดูสาหร่าย สวยฮะสวยอากาศดีมาก
เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันต่อ
ใช่เราไปกินข้าว
กินครับกินเลย
ต่อด้วยครับ
여기 줄 알았어요.
저희도 서울 9시 50분. 9시 50분? 여기서 주무시고 내일 아니 저희는 오늘
안녕하세요 เอ้าว่าไง
เสื้อสวยนะครับ ซื้อมา
อะไรนะ เสื้อเหรอ
ซื้อที่ไหนครับ
ไม่ได้ซื้อครับ มีคนให้
ใช่ครับ
ขอบคุณมากเลยครับ ไม่รู้ฝากไปบอกขอบคุณเขาหน่อยว่า รู้สึกว่าใส่ตัวเนี้ย จากความหล่อจาก 300%เพิ่มมาเป็น 500%มันดูดีขึ้น แล้วรู้สึกว่า ไม่เสียดาย ไม่เสียดายเงินเพราะไม่ได้ซื้อ
เอ้า
เพราะมีคนซื้อให้ครับ ก็ฝากไปบอกคนนั้นด้วยนะครับผมก็ขอบคุณสำหรับเสื้อมากๆ ตอนแรกที่จริงอะใส่มาแต่เช้าแล้ว แต่ทนอากาศหนาวเกาหลีไม่ไหวเลยเปลี่ยนตัว
ใช่
เพราะว่า
มัน
เสื้อมันบาง
ไม่ได้กันหนาว
บางเหมือน เสื้อตัวนี้แหละครับ ใช่ครับ อย่าซูม
안녕하세요 보고 싶어요 วันนี้ใครจะมาหาบ้างนะ รอเจออยู่นะครับ
안녕하세요 มีใครมาหาโอปายิมบะ
หล่อ เท่าไหร่
I need a big boy, give me a big boy. It's cuffing season, all the girls are legion. To get a big boy, I need a big boy, give me a big boy.